พี่น้องนาตาลีมาซื้ออันข้าวจี่ เวียงพาถ้าว่าแบบภาษาไทยก็ขนมปังพี่น้อง ขนมปังมาฮอดมาซื้ออยู่โรงงานเพิ่นเลยพี่น้อง อัน น้องสาวเพิ่นให้ว่า ซื้อมาให้เพิ่นแหน่เพิ่นให้ซื้อให้เพิ่น <laughs> เว้าก็บ่ถูก มาฮอดโรงงานบ่อนโดยตรงพี่น้อง เพิ่นว่าซื้อข้าวจี่ปาเต้เวียงพามาให้แหน่เพิ่นว่า น่ะคนกำลังมาสั่งซื้อลุดๆอยู่พี่น้องเราเข้าไปเบิ่งกันเลย อยู่โรงงานเพิ่นน่ะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ เพิ่นเฮ็ดใส่ มีคนหลั่งซื้อไอ้เป็นโรงงานพี่น้องเฮ็ดอยู่นี่เลย คนก็ซื้อหลาย ก้อน ก้อนสิบสี่พันพี่น้องเพิ่นเป็นเงินกีบก้อนหนึ่งสิบสี่พัน คนคือหลั่งออกแล้วเราสิบ่ได้เราบ่ได้ยืนเว้าอยู่ อาจจะก้อนว่าของเรา ปาเต้เบิ่งเงินก่อน ปาเต้ สี่ปาเต้หกก้อน ปาเต้หกก้อนนี่เด้อ แต่บ่ใส่บ่ใส่หมูยอบ่ใส่หมูหยอง โดย ขออนุญาตเด้อ บ่หมูเป็นเป็นฝอยๆนะ แม่น
ห้าสิบก้อนใส่แก๊ส หกก้อน ใส่แก๊ส ก็ได้เลย
หมูยอ หมูยอ เจ้ากูบอกเขาเจ้าบ่บอกหมูหยัง หมูยอหรือหมูยองวะ
เจ็ดแสน
หมูยอง
ใส่แก๊สเลย
สั่งหาที่กรอกใส่แก๊ส
อืม มีแต่ผู้หญิงพี่น้องคนงานเพิ่น
หกสิบ
Con đang nói báo cáo mẹ là có người đặt năm mươi cái chứ không phải con bảo mẹ là đặt hạ xuống năm mươi cái. Để sẵn sàng thì con báo cáo mẹ.
นี่บ่
ได้อยู่บ่
นี่บ่
เด็ดเด็ดตัวนี้เด้
บ่แม่นบ่
อันนี้น้ำเออ
แม่นบ่
เออ หกก้อนเท่าใด
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ แปดเก้าสิบ เดือนนี้จะต้องเอาเงินของเป่านะ
ขายดีแล้ว
อ่า จักเจ้ายังพี่น้องลืมนะ เอาข้าวจีเป่านำเด้อเรือนี่นะเอาเอาเทนตัวเป่านำ เอาตัวเป่านำ เอาข้าวจีละล่านำ บ้านเฮาเอาขึ้นเอิ้นเอาข้าวจีละล่าข้าวจีเป่า เจ้าก็คือสิเมื่อยพี่น้องเบิ่งท่าทางขอบคุณจ้าขอบใจหลายๆเด้อ โดย เมื่อละพี่น้อง นักกะพามาเปิดห้านกาแฟเลย อยู่บ่ทัน ผู้ใดอยากข้าวจีเวียงพาพี่น้องตรงข้างข้ามตลาดสวรรณเขตพี่น้อง มาเด้อ ข้างๆตะเวนขึ้น นักก็บอกจุดบ่ได้ ว่าตรงข้างข้ามนี่แหละตลาดนี่แหละพี่น้อง คนก็หลายๆเนาะก็จะมาซื้อพี่น้องนั่งออกนั่งเข้านั่งออกเข้ามันเป็นอาหารยามมื้อเช้าพี่น้อง กินกินก็แล้วข้าวพี่น้องคันมีไส้มีเครื่องคักแน่แล้วข้าวแล้วน้ำพี่น้องโอ๊ย จะแม่นว่าแซ่บ นางก็สิใช้ทั้งหน้านี่พี่น้อง ซื้อบักนัดไปต้อนคุณแม่เพราะคุณแม่อยากบักนัด คนมาสั่งลายพี่น้องลุดๆลุดๆพุบนะพุ เราคือจะบ่ได้กินข้าวดอกแม่ใหญ่นี่นะ เป็นคนเวียดพี่น้องฟังฟังคำเว้าเป็นเป็นเป็นคนเวียด ไปทำการทำงานแล้วก็ซื้อเอาพี่น้องไปกินอยู่เรือนอยู่บนทำงาน ไปพี่น้องออกรถเลย รถเขาเจ้ารถย่านรถสามล้อพี่น้อง เขาเจ้าอวยมา นั่งน่ะไปบ่อนบ่มีรถนะพี่น้องนาตาลีนะพี่น้องเลิศๆไปบ่อนบ่มีรถ ไปบ่อนรถน้อยๆเพราะว่านางนางย้านรถพี่น้อง เป็นคนกลัวรถ ย้านเขามาชนว่าซั่นซะพี่น้องเราระวังไว้ ฮวกหน้าฮวกหลังอยู่ แต่ขนาดไปถ่ายคลิปอยู่บุญบ้านนายูงน่ะคันเขายังมาชนเราพี่น้อง ใครแต่ว่าเป็นรถน้อยถ้าว่ารถใหญ่จักสิว่าจั่งใดแหละ แถวแถวนี้พี่น้องเป็นย่านตัวเมืองเก่าพี่น้องแถวๆนี้แต่ว่านาตาลีก็เลาะๆข้างๆจักหน่อยแหละพี่น้องบ่ได้บ่ได้เข้าในในปานใดพี่น้อง เป็นแถวๆย่านตัวเมืองเก่าพี่น้อง เลาะไปเบิ่งไปชมไป นี่พี่น้องมันสิเป็นรูปมีรูปอันนี้เด้ เป็นแถวตัวเมืองเก่า รถมันมา โอ้ยแม่ใหญ่นี่ขายด้วย ย่านนี้เป็นแถวตัวเมืองเก่าพี่น้อง ตรงต้นไม้ใหญ่พี่น้องสิเป็นโรงหนังเก่าพี่น้อง อยู่อ่าอยู่ซ้ายมือพี่น้องแต่ว่า อยู่ซ้ายมือพี่น้องข้างๆนี่เด้อที่ว่าสิมีคนย่างอยู่ในหน้าบ้านน่ะจะเป็นโรงหนังเก่าพี่น้อง นี่ไงพี่น้องเป็นโรงหนังเก่า โอ้ นางย้านรถ เอาละครับพี่น้องจะได้ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนที่ได้พามาเลาะเบิ่งตัวเมืองสวรรค์พี่น้องเลาะเบิ่งน้อยๆพี่น้องพอหอมปากหอมคอ ด้านหน้าด้านหน้าสิเป็นร้านกาแฟดังพี่น้อง คนกินหลายหลายพี่น้องร้านกาแฟตรงนี้นะ ร้านกาแฟดัง ด้านหน้าสิเป็นโรงโรงบาลพี่น้องอ้าวรถคือแล่นแรงแท้วะ สิเป็นโรงบาล โรงบาลโรงหมอพี่น้อง เอาล่ะครับพี่น้องขอบคุณคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน ที่ที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมพี่น้องไปแล้วค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดีสวัสดีค่ะพี่น้อง